การพนันเป็นสิ่งไม่ดีแนะนำว่าให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อย่าลิลองไปเล่นตามเป็นอันขาดระวังจะหมดตูดได้นะ ถ้าดูก็ดูใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับทุกคนใครไปเสี่ยงโชคเองแล้วเสียก็อย่างงอแงแล้วกันเพราะว่ามันมีได้มีเสียนะจำเอาไว้ไป
แตกมา 9,213 บาทนะฮะหมดไปแค่ 600 เท่านั้นเอง สวัสดีครับวันนี้นะฮะเราอยู่กับเกมแมวกวักนะฮะหรือ ชื่อเกมว่า Supreme Kitchen นะฮะ ตัวนี้จะเป็นเกมที่อยู่ในค่ายของโจ๊กเกอร์นะครับผมหรือว่าชื่อภาษาไทยก็คือเกมฮกลกซิ่วนะฮะ ของเกมนี้จะเป็นเกมในค่ายสล็อตที่ โบนัสค่อนข้างที่จะแตกหนักทีเดียวนะจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับอันนี้ผมกด bet ไปตาละ75 บาทนะเพราะว่าเวลาโบนัสออกเนี่ยมันจะได้แตกค่อนข้างเยอะนะฮะของเกมนี้แตกบ่อยแน่นอนนะครับหากเพื่อนๆใครสนใจนะฮะหรือว่าอยากจะเล่นเกมสล็อตนะผมแนะนำเลยเกมของตัวเกมแมวกวักตัวนี้นะฮะเราตามหาแมวตัวนี้ให้ได้ครบ3ตัวนะฮะเราก็จะได้เข้าไปที่โบนัสนะครับ มาไหมมาไหม มาแล้วครับแมวมาแล้วครับแมวกวักมาแล้วฮะโบนัสเข้าง่ายครับตัวนี้หมุนไปแป๊บเดียวนะฮะหมดไปประมาณ600นะฮะ สำหรับยอด bet ตาละ75นะครับผม นี่เรามา ดูกันนะฮะ ว่าเราจะได้ โบนัสเท่าไหร่ในการ free spin ของเรา ครั้งแรกมาแล้วครับ486 บาทนะครับ ไวจริงๆนะฮะ หมดไป600ฮะตอนนี้ มาอีก588 บาทครับ แต่ง่ายจริงๆนะฮะ ไก่ทองตัวนี้ได้เยอะเลยครับได้ไก่ทองเข้ามา 1,326 นะฮะ ยาวต่อเนื่องนะฮะต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะฮะฮกลกซิ่วมายืนยิ้มอยู่ครับ มาอีก 2,334 บาทครับ วันนี้บวกไป 4,700 แล้ว เอาสิไม่ธรรมดานะเนี่ย นะในค่ายของโจ๊กเกอร์นะครับ ของเกมนี้นะฮะใครสนใจอยากจะลองเล่นนะฮะลองเข้ามาดู นะฮะ บวกไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย 6,500 ไปแล้วฮะ ยิ่ง bet เยอะยิ่งได้เยอะครับยิ่ง bet เยอะยิ่งได้เยอะครับเพราะว่ามันจะคูณตามยอด bet ของเรานะฮะตามจำนวนเงินของเราที่เรา bet นะฮะถ้า bet น้อยก็ได้น้อยนะฮะแล้วก็อย่าบ่นนะฮะเพราะว่าถ้าอยากได้เยอะต้อง bet เยอะๆครับผม มา 7,700 ไปแล้วครับมีแต่ได้กับได้ 8,900 ไปแล้ว เอาสิ แตกมา 9,213 บาทนะฮะหมดไปแค่600เท่านั้นเองนะใครสนใจ